คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าเด้อครับคิดฮอดความเก่าความหลังเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ได้พ้อกันดน ก็เลยสิร้องเพลง เกี่ยวกับความคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือ นางไอ่ของอ้ายครับผม ไปฟังกันเลยครับ คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ่อ้ายก็ได้ฉายาผา แดง ไทบ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ้นสองตอนอ่อนเชียให้แต่ง เพิ่นอยากเห็นเฮาฮักเฮาแพง เบิ่งแยงจนฮอดฝั่งฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เฮ็ดให้ฮักเฮาห่างป่าโชคชะตาพัดพรากจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอ่มีคนป้อนไข่ได้เข้าพาขวัญ จนมีลูกมีเต้านำกัน อ้ายนั้นจำต้องเฮ็ดใจ มื้อบุญบั้งไฟอ้ายยังจำได้อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ่ ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ล่มคือหนองหานใหญ่ อีกจักชาติผาแดงนางไอ่ สิฮักกันไป บ่วายสายแน่น คิดฮอดคือเก่าแม้ความฮักเฮาสิสุดทางฝัน ใจอ้ายก็ยังยืนยันถึงชาตินี้นั้นบ่ได้เป็น แฟน อ้ายสิจุดบั้งไฟ และฝากคำไปบอกพญาแถน บักผาแดงยังมั่นยังแก่นรอต่อสายแน่นนางไอ่ ของอ้าย